สวัสดีครับน้องๆ อยู่กับ Gaming Cameraman ตากล้องเล่นเกมนั่นเอง โอเค วันนี้พี่จะพามาฟาร์มตัว EXP ด้วยฟรีเซอร์กัน โดยการน้องๆก็จะสามารถไปแบบกดเล่นชิลๆแล้วก็ดูหนังไปด้วยทำอะไรไปด้วย ดูไลฟ์สดพี่ไปแล้วน้องๆก็ฟาร์มเอาตัว EX ได้เลย โอเค พี่จะใช้ฟรีเซอร์แค่ตัวเดียวนะ โอเค ถ้าพูดติดขัดยังไงก็ขออภัยนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ผมใส่นาฬิกาจับเวลาไปด้วยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นด่านนี้นะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย กด start โอเค เดี๋ยวรอเข้าด่านสักครู่ โอเค บางช่วงอาจจะมีการกอคลิปนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นคลิปมันสั้นหรือยาว เอ้ย ไม่ใช่ดิ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะน้องๆ เฮ้ย พูดผิด <laughs> มา เริ่มแล้วกัน เดี๋ยวพี่จะกดสตาร์ทตั้งแต่เข้าเลยกัน โอเค เริ่มจับเวลาแล้วนะ ลุยกัน โอเค โอเค เราก็มาเลยครับ ตอนแรกพี่ก็จะวางฟรีเซอร์ตรงนี้ก่อนเลยหนึ่งตัว นี่เลย วางครับหนึ่งตัว โอเคงั้นเราก็รอเลยครับ กด skip นะครับ อันนี้เป็นวิธีไม่รู้มีใครทำไปหรือยังนะ อันนี้เป็นวิธีของพี่ที่พี่ใช้เวลาทำงาน พี่ก็จะกดไปด้วยนี่เลย แล้วก็ปึ๊บดู อาจจะมีหลุดบ้างตัวสองตัวไม่เป็นไรนะครับโอเคนี่ครับ แล้วเราก็มาตั้งเป็น last ทีหลัง พอเราลงตัวไปเราอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับ หรือเปลี่ยนเลยก็ได้นะ เพราะว่ายังไงมันก็โจมตีได้อยู่แล้ว โอเค ตอนนี้เราก็จะสบายชิวๆเราก็อัพฟรีเซอร์ให้ตันเลยครับตัวแรก โอเค เวลาจับเวลาผมไม่เดินนะทุกคน ใช่ไหม เวลามันไม่เดินนี่ใช่ไหมทุกคน โอเค เราก็มาอัพฟรีเซอร์เลยครับโอเค ยังไม่ครบ สำคัญคือกด skip เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอเค นั้นผมเอานาฬิกาจับเวลาออกแล้วกัน โอเค มันไม่เดินนะนี่ไง เรากด skip แล้วเราก็อัปเกรดเลยครับฟรีเซอร์ไป อัปเกรดไป อัปเกรดตัวนี้จนเลเวลตันเลยนะครับ โอเคเราก็รอ อาจจะมีการกรอคลิปนะครับทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของน้องๆ แต่พี่จับเวลาไว้ข้างนอกแล้วเดี๋ยวพี่จะลงแล้วกันว่าใช้เวลาเท่าไหร่ทั้งหมด โอเค นี่ครับก็จะพอดี โอเครอบนี้เราก็เริ่มปล่อยได้แล้วเราก็ทำให้จอเล็กลงหรือว่า จะดูหนังไปด้วยดูไลฟ์สดพี่ไปด้วยแล้วน้องๆก็กดฟาร์มไปด้วย ชิวๆเลย หรืออาจจะดูไลฟ์พี่ไปด้วยกดฟาร์มไปด้วยแล้วก็ทำการบ้านไปด้วยสบายเลยครับผม โอเคอัพไป เนี่ยเราพออัพขั้นนี้เราก็จะชิวๆแล้ว อันนี้พี่ก็ไม่ได้ลองซ้อมลงมาก่อนนะพี่มาสดเลยเพราะว่าตอนที่พี่เล่นพี่ก็ไม่ได้ดูจอตอนที่พี่ลองทำดู โอเค wave ที่4เห็นไหมแล้วก็กดอัพไป ฟรีเซอร์เป็นตัวที่ทุกคนต้องมีนะมันใช้ได้หลากหลายมาก story infinity แม้แต่ rate 1 rate 2 rate 3โอเคนี่จะหลุดตัวหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ลงเลยครับตัวหนึ่งจึ๊บนี่โอเคนี่ก็เซตนี้ก็สมบูรณ์แล้ว โอเค เราจะไม่อันนี้ผมจะเล่นแบบไม่ปล่อยหลุดนะตามจริงมันลงตัวเดียวแล้วก็สามารถปล่อยหลุดได้ น้องๆก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับวิธีของพี่ โอเคนี่ก็เดินมา กด skip หรือน้องๆจะตั้ง auto mouse ให้กด skip ก็ได้นะพอ wave ที่ประมาณ wave ที่10น่าจะปล่อยได้แล้วล่ะ โอเค เห็นไหม เห็นไหม wave ที่6ชิวๆแล้ว ตัวนี้ตั้งไว้ที่ first นะน้องๆไว้ตีตัวที่หลุดเฉยๆโอเค ดูซิจะใช้เวลาเท่าไหร่ เวลาจะอยู่ที่เรากด skip เนี่ยแหละ โอเค ตัวนี้ max แล้วนี่แหละ แล้วก็ปล่อยได้เลยครับ max แล้ว เดี๋ยวพอเราก็ปล่อยไปเลยครับ พอถึงเลเวลประมาณ 15-20 แล้วก็มาอัพตัวข้างหลัง เพื่อกันพลาด ตอน wave ประมาณ 28-29 นะ นี่ไงครับ แล้วกด skip นี่เราก็ปล่อยได้แล้วเห็นไหม wave ที่ 8 wave ที่ 8 ก็สามารถปล่อยเล่นแบบชิวๆได้แล้ว เราจะเล่นแค่ประมาณ 30 wave นะครับ พอ 30 wave เราก็ปล่อยให้ monster เดินทะลุประตูเข้าไปเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็จะได้ตัว EXP มา 3 ตัว ตั้งแต่ผมเล่นมาสังเกตคือเล่นคนเดียวมักจะได้ตัว EXP ขั้น 2 นะ เยอะกว่าเล่นแบบหลายคนนะ โอเคแล้วก็ wave ที่ 8 แล้วเห็นไหม มันก็จะชิวๆเลย นี่เดี๋ยวพี่จะรอไปอัพ wave ที่ 15 แล้วกันตัวข้างหลัง โอเคนั้นพี่จะอัพที่ wave 10 แล้วพี่ก็จะปล่อยให้มันเล่นเลยนะครับ นี่โอเคเว็บเป็นไง อัพตันแล้ว แล้วตั้งไปที่ first โอเค พี่อาจจะกอคลิปไปตอนที่ wave ที่ 25-26 เลยนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวไป ใครเข้ามาดูก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ แล้วก็มาดูไลฟ์สดของพี่ได้ทุกวันเลย โอเค พี่ก็จะกดข้ามอย่างเดียวเลยนะ โอเค ขออภัยที่ต้องกอนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวไป โอเค นี่ก็ wave ที่ 28 แล้วเป็นไงครับฟรีเซอร์เอาอยู่เห็นไหม น่าจะถึง wave 30 พอดี หรืออาจจะได้ต่ออีกหน่อยนะครับ โอเค นี่เพื่อนๆก็สามารถ AFK Auto Mouse ไปเล่นอย่างอื่นได้เลย เราก็แค่ หันกลับมาปุ๊บ เราก็เปิดจอเล็กๆไว้หน่อย จอเล็กๆไว้มุมจอ แล้วเราก็ดูหนังไปอีกครึ่งนึง โอเค เราก็แค่กด next wave next wave ไปเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูว่า wave ที่ 30 จะอยู่ที่นาทีที่เท่าไหร่ ใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่ ผมได้ทำการจับเวลาไว้แล้ว แต่ พี่เอาเวลาขึ้นแล้วมันไม่ยอมเดินให้นะ เดี๋ยวพี่จะมาแปะไว้แล้วกัน โอเค ดู นี่ wave ที่ 29 แล้วเป็นไง สบายๆครับฟรีเซอร์ 2 ตัว นี่มันก็จะเริ่ม ยากขึ้นแล้ว มันก็จะไม่ไหวแล้ว นี่คือแบบเก็บ EXP ชิวๆ ได้รอบละ 3 ตัว สำหรับใครที่จะเอามาปั๊มเลเวลของฮีโร่เรานะครับ นี่แหละวิธีที่พี่ใช้ แต่พี่ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ปล่อยเล่นแบบนี้นะ โอเค นี่ 30 แล้วเรามาดูเวลากัน 20 นาทีพอดีเลยทุกคน โอเค มัน 20 นาทีพอดี 20 นาทีพอดีเลยนะครับ เวฟ 30 โอเค แล้วเราก็ปล่อยไป แต่พี่ขออนุญาตขายนะ เพื่อไม่ให้คลิปนี้มันยาว โอเค เป็นไงครับ เดี๋ยวเราก็ปล่อยเนี่ยมันน่าจะมีตัวหลุดแล้ว โอเค เป็นไงครับ มีประโยชน์ไหมครับ คลิปของพี่การฟาร์ม EXP ด้วยฟรีเซอร์ 2 ตัว อย่าลืมนะครับ ตัวแรกตั้งเป็น last ตัวที่ 2 ตั้งเป็น first โอเค เพื่อกันตัวที่วิ่งเร็วและหลุดออกมาแค่นั้นเอง เราอาจจะไม่ต้องอัพสุดก็ได้นะ โอเค ถ้าคลิปพอมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วมาชมไลฟ์สดของพี่ในทุกวันเลย อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย โอ้ย ลิ้นพัน ดึกแล้วสินะ พี่อัดคลิปตอนดึกใครกันนะ ให้พี่อัดคลิปตอนดึก <laughs> โอเค เป็นไงครับ การเก็บ EXP ด้วยฟรีเซอร์ 2 ตัว โอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ บ๊ายบาย